เอางวดเลขมันนึงเข้าอยู่เลขล่างบ่ได้เอาให้ซื่อ
นั่น ว่าแล้วหมู่เพิ่นสรุปคือว่าเขาน้อบาดนี้น้อ พลาดหม้องใดน้อว่าซั่นดอก
มันนั่นเฮ็ดสองสูตรเนาะบนเฮ็ดบนเฮ็ดล่างอะนะเอามือเอาให้แตะบนบ่เอาบ่ล่างให้
โอ้มื้อนี้เอาเบิดเด้อพ่อแต้ม
บ่เอาเอาสูตรเดียวเอาสูตรที่มันเข้านั่นน่ะสูตรบนมันบ่เข้าก็ได้เอา
จ้า โอ้เออเอาเอาเอาแล้วแต่พ่อแต้มว่าซั่น
อืม
จ้า
แล้วมันเข้าไปตกกับดอกสองเก้านะ
อืม ส่วนมากก็ เข้าตัวรูดตัวกลับตัว เข้าตรงๆตั้งแต่ปู่ศูนย์เจ็ดเท่านั้นตัว
แม่นอยู่
ปู่ศูนย์เจ็ดเข้าตรง
เลขวิ่งก็ทุกคนทุกคน
ของอันที่เรามาลงช่อง เอฟ ซี คนเมืองเกินน่ะ เข้าบนล่างแต่ว่าหั่นเข้าตัวกลับ
อ่า
เลขเรากำลังเข้าดี จ้าพ่อแต้มพร้อมแล้วค่ะพ่อแต้ม
ครับ
ได้พอร้อยเหรียญบ่น้อเดือนนี้
ร้อยสามสิบเหรียญนะ
โอ้เก่งเลยว่ะ ของพ่อแต้มคนเมืองหลายเนาะ
โอ้ยมันเท่าไรดอก ที่จะคลิปเจ้าของนะคนเบิ่งหลักพัน
นั่นละนั่นละ คลิปที่เป็นสูตรของพ่อแต้มน่ะคนเมืองหลาย
อืม ก็มันนี่ก็ซุปนี้เน้นเลขมันนะเน้นเน้นล่างก็จะเอาอยู่ที่แล้ว สองงวดแล้วมันเข้ามานี่
อืม ล่างพ่อแต้มฟันตัวใดงวดนี้
เลขบนวะ
เลขล่าง
โอ้ โอ้ยมาหกสามหกเก้าละให้ยุบซี่ไป
หกสามหกเก้าเออคันออกซุมนี้สิได้นำอยู่ พ่อแต้มถ้าสมมุติว่าเขาว่าเลขมาหลักเก้าบนสิเอาใส่หยัง
แต่ว่าผมจับลงผมลงผมสรุปโค้งสุดท้ายผมจับให้หลายตัวอยู่เก้า เดี๋ยวผมสรุป สองตัวเก้าหกกับเก้าเจ็ดเท่านั้นนะ
อืม เก้าหกกับเก้าเจ็ดติ
เออนี่เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสาม เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดนะผมลงเต็มสูตรนะแต่ว่าผมเน้นให้เขาเจ้าสองหาง
อืม เห็นสองหางติ เป็นตัวใดน้อ
ว่า ดังโพดเลขกันเลยสิ บ่นั่นปานใด
แม่นอยู่ เลขหมู่ไปทางดังหลายโพด
อืม กรุงเทพโทรมาก็หกเก้ากันดังก็อันมันนั่นแหละ
หกเก้าติ
แม่น
หกเก้า หกเก้าซื้อหกเก้าซื้อไว้แล้วล่ะ
หกสามหกหยังมื้อนี้ก็เจ้าก็ว่ามันเลขอิหยัง ที่ฟ้องเบียร์โอเจอิหยังซุ่มมีน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งนี่มาส้นกัน
โอ้ตรงกับของเฮาเสย
อืม
หกสามก็เลขทั้งไทเฮาอยู่แล้วเนาะพ่อแต้มเนาะ
อืม แม่นอยู่
หกเก้าติ
เออ
หกเก้ามาโลดพอได้ป่นอยู่ดอก ออกหกสามนี่แม่เนาะออกหกสามสามหกนี่แม่เนาะ
ที่พี่เรียนซื้อบ่ได้อยู่
ซื้อไปแล้ว ซื้อในเว็บไว้แล้ว
อยู่รอมึง รอมึงได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เอาอ่ะ
เออแค่นั้นแหล้ว
อืม
ซื้อยากไว้เลขไทย มันคือเลขลาว
แม่นอยู่
เลขลาวซื้อแล้วถ้ารับเลย ค่ะโอเคแล้วค่ะพ่อแต้มค่ะ
เออ
บนก่อนบอกพ่อแต้มเขาเรียกหลักก่อน
บ่เอา เอาสูตรเดียวเลยละเอาสูตรที่มันเข้าเมื่อกี้นี่นะเรียกล่างเรียกกัน
จ้าจ้า
หนึ่งเล่าสูตรมันเข้าสองเก้านี่ละ
สองเก้านี่ละติ
เอาอันเดียวนะไม่ต้องเอาบนเอาล่างหรอกเอาบนล่างอันเดียวกันด้วย
โอเคโอเคจ้า
ที่ว่าที่เขาอยู่ตรงวันนี้ก็ได้
อืม
เพราะเลขมันมาบ่คือกันนะ
มาบ่คือกันติ
เนี่ย เอาลัก
อืม
สิบก่อนเนาะ
จ้า
สามสี่ห้าเด้อ
สามสี่ ห้า
เอาใส่แปดเก้าศูนย์หลักหน่วย
หน่วย แปดเก้าศูนย์
ครับ จับคู่เลย
จับคู่ ห้าแปดเล่นบ่ห้าแปดห้าเก้า
ครับ
ห้าศูนย์ สี่แปดสี่เก้า สี่ศูนย์ สามแปดสามเก้าสามศูนย์ วิ่งลูดตัวใดพ่อแต้ม
อ่า เด่นสามร่องสี่
สามร่องสี่เนาะ
ครับ
อืม เด่นสามร่องสี่ แสดงว่าที่เป็น
ครับเน้นหลักสาม
เน้นหลักสามเนาะ
ครับ
หลักสามกับหลักสี่ เน้นสามร่องสี่ ค่ะ
แม่น
ค่ะพ่อแต้มขออนุญาต ทบทวนตัวเลขพ่อแต้มเนาะ
ครับ
ค่ะ ตัวเลขพ่อแต้มลาวพัฒนาประจำ มื้อวันจันทร์ที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้าเนาะค่ะเนาะ หลักสิบพ่อแต้มให้ที่สามสี่ห้า
ครับ
หลักหน่วยแปดเก้าศูนย์นะคะ จับคู่ก็มีห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ สามแปดสามเก้าสามศูนย์ พ่อแต้มให้วิ่งลูดที่สามนะคะล่องสี่นะคะเน้นเน้นคือสาม
ครับ
ค่ะ หลักสามเน้นเลยมันบอกพ่อแต้มหลักสี่ล่อง
แม่นครับแม่น
อืมค่ะ แต่มัน แต่มันใจคือเก่าเมื่อวานนี้ก็ได้
มั่นใจมั่นใจเขาอยู่ดอก
เขาอยู่ดอกมันบ่
ครับ
ค่ะท้ายคลิปพ่อแต้มฝากหยังถึง เอฟ ซี บ่น้อ
ก็ฝากไว้นั่นละให้โชคให้มันกันเด้อ เอฟ ซี ครับก็พยายามเน้นเน้นล่างนะเพราะเขาล่างมาสองงวดแล้ว
โอ้เน้นล่างเนาะ
ครับเน้นล่าง
เดี๋ยวบอก เอฟ ซี ว่าเน้นล่าง
ครับ
เขาล่างมาตลอดเนาะ
เออ โชคๆมันๆกันเด้อ เอฟ ซี
ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณพ่อแต้มหลายๆเด้อค่ะพ่อแต้มที่ให้ตัวเลขแนวทางมาให้ท่องท่องได้เป็นสะพานบุญเนาะพ่อแต้มเนาะ
ครับ ครับผม
ได้บุญนำกันครับกราบขอบพระคุณพ่อแต้มหลายๆค่ะพ่อแต้มสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อพ่อแต้มมื้ออื่นค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มเนาะค่ะเนาะ มีเก้าชุดครับท่านผู้ชมค่ะ พ่อแต้มบอกว่าให้เน้นล่างนะคะ เน้นล่างค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอ เอาไปเฮ็ดการบ้านเอาไปเป็นแนวทางเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่คือตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของพ่อแต้ม งวดที่แล้ว เพิ่นเอาสูตรหนึ่งให้เฮาเพิ่นบ่เอาสูตรล่างเขามันก็เข้า งวดนี้เพิ่นเอาสูตรล่างให้แล้วอันนี้คือล่างนะคะ เพิ่นว่าล่างเดินดีนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็นำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นเนาะค่ะเนาะ เอ่อหลังจากนี้แล้วเหลือเหลือของอาจารย์สองผู้เดียวค่ะ เดี๋ยวแอดถ้าอาจารย์สองเพิ่นส่งมาเดี๋ยวแอดจะเอาลง ฝากท่านผู้ชมอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วค่ะขอให้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดเด้อค่ะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการที่เฮ็ดตัวเลขแนวทางติดตามตัวเลขแนวทาง แล้วก็ เพื่อบ่ให้ท่านผู้ชมได้พลาดโอกาส ในการที่จะได้ตัวเลขแนวทางเด็ดๆดังๆรวดเร็วทันใจเนาะค่ะเนาะกดติดตามไว้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขอจบการนำเสนอตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของพ่อแต้ม ไว้เพียงแค่นี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมโชคหมานร่ำรวย มืออื่น ขอให้รวยทั้งไทยรวยทั้งลาวเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอให้ท่านผู้ชม โชคหมาน และ เงินไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึงตึงเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ